บ๊อบอ่ะ
ครับลุง
ไอ้บ๊อบอยู่ปะเฮ้ยมันมีเกม
บ๊อบน่าจะไปแล้ว
มันมีเกมหนึ่งน่าสนใจอ่ะไอ้เหี้ยมันเป็นเป็ดด้วยเกมเป็ด เกมเป็ดรัดอ่ะ
เป็ด ลัสอ๋อเป็ดลัส
ไอ้เหี้ยมัน
ที่มันยิงหน้าไม้กับไอ้พวกนี้ใช่ไหมครับ
เออที่มันสร้างบ้าน
แม่งปั่นจริงไอ้เหี้ยนั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยรอเล่นตัวเต็มน่าจะมันอยู่อ่ะ
ลุงครับลุง
ว่าไง
ลุงจ่ายให้หน่อยได้ไหมครับเดิมพันกับพี่ตีครับร้าน
ไหนมันอยู่ไหน
จ่ายพี่ไม่รู้ว่าพี่ตีอยู่ไหนไม่รู้เขาบอกว่าถ้าพวกผมได้ airdrop เขาจะให้ล้านหนึ่ง เดิมพัน
อันนี้เริ่มยัง airdrop อ่ะ
เริ่มแล้ว
เอาเด็
อ้าวเอาพี่ตีลุงจ่ายให้นะพี่
เอาเด็กกูรอฟังอยู่ กูตีมไนท์เลยกูตีมไนท์เลยเดิมพันล้านหนึ่งเนี่ยตีมไนท์เลย ไหน โอ้โหสัตว์
เรียวตายเรียวตาย
เฮ้ยเหี้ยเลยไม่ตาย
เพื่อนโดนอยู่ เพื่อนโดนอยู่นี่
โอ้โห เหี้ย
หาเพื่อนหน่อยดิเพื่อนตาย
หลุดวงแล้วเว้ย
ชุบยังชุบยังชุบยัง
พี่ต้าชุบใครอ่ะ
ไอ้ต้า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 หันมาดิ หันมาสไลด์มา
สวยสวยสวย
เฮ้ยดันผมไปให้หน่อยดิชุบพี่แฟงอ่ะพี่แฟงออกปะวะ
ดันให้ดันให้ดัน
แฟงทันปะ
ชุบพี่แฟงไปแล้วชุบไปแล้วน่าใกล้แล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ดันอยู่ดันอยู่แฟง
พี่แฟงเกิดว่าพี่แฟงทันป่ะทันป่ะทันดิ โอ้ยเฮียเกิดอยู่ข้างนอกเลย
เคยยัง
ชมพูไหม
งั้นพี่จับกล้องนะพี่แฟงเดี๋ยวกิฟยามาให้ผมด่วนเลย
ไม่รู้ว่าชมพูมันจะเปิดกับน้ำเงินไหม
พี่255อุ้ยเดี๋ยวออกวงว่า
ในชมพูเปิดน้ำเงินชมพูเปิดน้ำเงิน
255พี่255
สีนี่เหรอ เศษ
ซื้อมาแล้วเหรอ ซื้อมาแล้วเหรอ
พี่จับกล้องแล้วพี่พากเลย255
ไอ้
เอาเท่าไหร่
ไปแล้วไปแล้ว ไป
หมดตัวไปเลยดีกว่า
ไอตีมันหนักขึ้นทุกวันจริงๆนะทุกคน ไอเวททำไมมันทำหัวแข็งจังวะ
ไอพี่คนแอบรอ
โปเหรอ โปหัวแข็งเหรอ เฮ้ย ทำไมหัวกูไม่แข็งแบบไอ้เหี้ยเวทบ้างเลยวะ
ขออนุญาตแทรกคมนะพี่
ไอ้เหี้ย เล่นมันใช้โปรจริงๆเลยว่ะดูวิธีการเล่นเนี่ยเนาะมันหัวไม่แจก โปรแน่
โอ้ยเฮียพี่ ปืนสองกระบอกนะ
โอ้โห ไอ้ก็มันตีเนี่ย ทำไมกูตีไม่ได้เหมือนมันวะกูก็มีสองมือสองตีเหมือนมันอะ เพราะอะไรวะ โอ้โห
เฮ้ยกูตีพัดตาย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 
เร็วเร็ว
ชั่วโมงการบินกูก็เล่นมากไอ้เวทนะเอาจริงๆอะ กูเล่นสมัยตั้งแต่บันเทิงทำไมฝีมือกูไม่เท่ากันวะ
นี่ได้ล้านหนึ่งไหมเนี่ยพี่
มันได้อะไร
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกเพราะว่าเราไม่ได้เดิมพันมึงพูดดิยังไงก็ไม่ได้ กูรู้เหลี่ยมอยู่หรอก
รออะไรไอ้เหี้ยจะเอาแต่จะได้อ่ะเนี่ย มึงหวังว่าจะได้อ่ะคงจะได้อ่ะ
แล้วชนะบ้า airdrop อ่ะ
ชนะครับลุง
แล้วได้ปะ
พอผม ได้ครับพอผมบอกเอาปุ๊บพี่ตีบอกโอนมาก่อนดีโอนมาก่อนดีอย่างเงี้ย
ยังไงอ่ะ
นั่นแหละครับเพราะเนี่ย
พร้อม จ่ายอยู่แล้วเนี่ย
จริงพอผม
เอาไม่ได้หรอกลุงว่าตอนลุงบอกว่าเอาดีคือพี่ตีเขาไม่ได้ตอบไงเขาจะบอกว่าไม่ได้ตอบกับลุง
เอ้าอะไรอ่ะแล้วนี้ใครจะ
เนี่ยแบบเนี้ยบอกกูไม่บิดอยู่แล้วมีอยู่15 ล้านครับ
แล้วมันไปไหนไอ้ตีอ่ะ
ใกล้ใกล้พี่ตีใกล้ๆเลเวลล่างพี่
ซ่อมท่อตายซ่อมท่อ
เออลุงแก๊งเขาเยอะจัดเลยไล่กระทืบอยู่ครับ
airdrop หรอ
ได้
มา
ยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วย
ล้านหนึ่ง
อะไรใครเล่นอะไรมันเริ่มไปแล้วมาช้าไปแล้ว
กูให้เงินน้องมันไปแล้ว
อะไรไม่นานแล้วมันเริ่มไปแล้วตอนอยู่ไม่มาเอง
มาตอนมันจะเริ่มอยู่
ไม่ได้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 ไม่พูดเอง
ผมเห็นพี่ตีในว่าผมเรียกอ่ะ
เริ่มไปแล้ว
ว่าผมได้ในทุนแล้วอ่ะ
มันเริ่มไปแล้วครับมันเริ่มไปแล้วน้องฟุตบอลน่ะมันเริ่มไปแล้วแทงต่อไม่ได้แล้วที่เนี่ย ก็เหมือนฟุตบอล
เหมือนไอ้เหี้ยพวกเรากูเห็นเขาเล่นกันสูงๆก็ยังแทงกันได้เลย
ไอ้นี่
แกงส้มเยอะจัดแกงส้มเยอะจัด
ที่ไหนนะที่ไหน
เลเวลล่างพี่เลเวลล่าง
เลเวลล่างเลเวลล่าง
ทางเข้าเลเวลล่างอะพี่ เยอะมาก
หลังอ่ะโอ้ยที่หลังจะมั่นใจต้องรีบเลย
เยอะเกินไอ้เหี้ยมึงลงมาเพื่อตังค์พันเดียวนะเว้ยแกงส้ม
มาทั้งแก๊งเลยนี่หว่าแต่แก๊งใช่ปะ
มันเริ่มเลยอ่ะไอ้แก๊งขาวก็มีขาวกำลังโดนส้มลุมกระทืบ
เอ้ยบอกมึงลงไปแล้วอ่ะ
ยังว่าผมยัง
ดูเชิงอยู่
มีใครยังไม่ถึงไหม
โอ้โหแต่แกงส้มเป็นสิบ
แม่งมาเติมเรื่อยๆเลยใช่
อะไรเนี่ย
กูมาเนี่ย
โอ้ยเฮียไฟย่อมย่อมไปสัตว์
ไฟใหญ่เลยแหละไม่ไฟย่อมอ่ะ ถ้าเป็นใน story มึงก็คงตะโกนออกเฮ้ยไฟใหญ่ไฟใหญ่
ไฟใหญ่จริงไฟใหญ่จริง
ไฟใหญ่
โอ้อะไรเนี่ย ลองให้แก๊งก็หน่อยว่ะ
ทำท่อได้เงินแสนอ่ะ
มาเลยมาเลยมามามา
มาลงนะ
ลุงคมลุงเราเข้าข้างหลังๆเราเติม damage แก
เดี๋ยวเพื่อนเต๋อ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายตายน้ำฮะตาย
สวยสวยสวยเฮ้ยเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
ชูพี่ตีไปแล้วผมชูพี่ตีไปแล้วผมตายพี่อย่าแคน
ชุบเพื่อนน่ะ พี่ตายแล้ว
เฮ้ยมึงทำอะไรอ่ะเฮ้ยเอาเหี้ยหัว
มันติดพิษตายหมดเลย
สวย
โดนมิดโดนมิด
เฮ้ยใจเย็น
มาเทสหน่อยมาเทสหน่อยมาเทส
เฮ้ย
ยัดกันหนูมา
พี่ต่ออยู่ที่สนามห้า
เฮ้ย
ตอนไหนแบบห้ากี่โมงอ่ะ ไม่เซียนหนับห้ากี่โมงอ่ะ
อันนี้คือควยอะไรวะเนี่ย
มาแบ่งคนละร้อยแบ่งคนละร้อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณครับ
อันนี้คือยี่อะไรวะเนี่ยกูไม่เคยเห็นไอติอันนี้คืออะไรอ่ะ
ที่เดิมเลยเตเดียมที่เดิมเลย
เตเดียม
อันนี้คืออะไร
ซ่อมไหมนี่ไง
ซ่อมท่อได้เท่าไหร่ตีกันขนาดเนี้ย
1,600มันก็ศักดิ์ศรีอะลุงมันก็ยอมกันไม่ได้อะแล้วหมอไปไหนเนี่ย
ขอบคุณครับลุง
เอ้าแล้วกูช่วยเป๊ปอีก
นี่นะครับลุงเราตีกันบึ้มบั้มขนาดนี้เพื่อเงิน1,600ครับลุงเงินเขียวด้วยนะครับไม่ใช่เงินแดงเงินเขียว1,600
เกาะยากูหมดแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเพื่อเงิน1,600
ใช่ครับลุง